มาพี่น้อง วันนี้ก็ มา หา มาหาเห็ดพี่น้อง มาหาเห็ดไปนำแม่ป้าไปหาเห็ด แม่ป้าก็จักไปทางใด มาพ้อคอนเห็ด แล้วก็เลยถ่ายพี่น้อง มาพ้อคอนเห็ดแล้วก็สิเก็บเห็ดแล้วพี่น้อง บาทนี่อ๋อเห็ดกระดกไง เห็ดธรรมชาติพี่น้อง เป็นเห็ดธรรมชาติ สิเอาเมื่อแกงได้นี่ได้ เมื่อแกงใส่กับเห็ดแม่ป้า ไปหา อ๋อกำลังจูมกำลังจูมพี่น้อง โอ้ เห็ดขาวพี่น้อง กำลังจูม พี่น้องเอ้ย เป็นตาแซ่บเด้อแกงนี่เด้อ เป็นตาแซ่บคักแล้วนี่ เห็ดธรรมชาติเด้อพี่น้อง แม่ป้ามาแต่หาเห็ดพี่น้อง
ได้เห็ดปวกผมได้ดิลุง
ป้า ตะ
ผมมาเบิ่งพี่น้อง
เด้ เห็ดปวกบ่
เห็ดปวกไก่น้อยนะมางามๆนี่นะ
ว้าเอามือออกนี่ อ๋อเห็ดปวกพี่น้อง
อยู่ลุ่มนี่เห็ดขาวเห็ดกับมหาออกหลายมหาหลายเดี๋ยวมาเบิ่งอยู่เถียงคุณลุง
ไป พี่น้อง
เสื้อแขนยาวกับบริษัทเบิ่งงงกินป้าที่เมื่อเลย
ป้าตะลูไปหาจนหอบดงบ่เห็น เพิ่นไปทางใดเด้
เจ้าก็ไปหาคือกันบ่
ไปคือกัน
แม่นบ่ไปหาเห็ดนะบ่แม่นไปหาเห็ดบ่
จักไป
ค่อยเบียนเห็นเจ้าไปไปกับลูกแล้วว่า
ไป ไปหาหอบดงบ่เห็นเพิ่น ป้ายายนี่เนาะ
ชีวิตบ้านนอกบ้านนาพี่น้องยามเฮ็ดก็ได้เฮ็ดพี่น้อง ฝนตกเฮ็ดปวกไก่น้อยก็ออกเดี๋ยวเฮ็ดปวกไก่ใหญ่ก็สิออกแล้วพี่น้องแม่ป้าก็สิไปหากินตาม บ้านพี่น้องอยากหน่อไม้ก็ไปหาหน่อไม้อันนี้ไปหาเฮ็ดได้หน่อไม้ได้เฮ็ดได้ทั้งโอ้ยซับปะปิ เมื่อแกงละบาด
ไป
ผัวน่ะเนาะแทนที่นะ
เมื่อแกงแล้วบาด
สิเอาน้ำเย็นน่ะมาลัดเมียโอ้ยมาถามว่าได้บ่ คนเมื่อยนะ
มาลัดยายผู้เมื่อแกงแล้วบาดนี่ต้องแรงต้องแรงเมื่อแล้ว
จะไล่
ถ้าเบิ่งตอนแม่ป้าแกงพี่น้อง
โอ้พี่น้อง
น้องเอ้ย
มามาพี่น้องสบายดี พี่น้องแม่ป้าได้เฮ็ดหลายพี่น้องมื้อนี้แม่ป้าไปกับลูกสาวพี่น้องสาวพรบ่ได้ไปนำพี่น้องเดี๋ยวแม่ป้าสิเอิ้นเพิ่นมาเก่งหน่อไม้นำเบิ่งล่ะพี่น้องอยู่บ้านเฮาคันบ่ขี้คร้านพี่น้องหาอยู่หากินแบบธรรมชาติบ้านเฮาก็พอได้อยู่ได้กินพี่น้องเอ้ยอยากหน่อไม้แม่ป้าก็แล่นเข้าป่า หาหน่อไม้ก็บ่ได้แต่หน่อไม้เด้พี่น้องได้ทั้งเห็ดขาวพี่น้องรู้จักบ่พี่น้องเห็ดขาวบ้านเฮาเห็ดขาวเห็ดบดพี่น้องแถมยังได้เห็ดโปะไก่น้อยพี่น้องบ้านที่ป้าเอ้ยโปะไก่น้อยด้วยพี่น้องป้าออกบักงามๆมื้อนี้แม่ป้าสิแกงหน่อไม้ตอนเที่ยงพี่น้องป้า มาเบิ่งน้ำกันพี่น้องฝนตกแฮงเห็ดออก ได้เห็ดได้เห็ดพี่น้องเดี๋ยวแม่ป้าสิเอิ้นสาวพรเพิ่นมาเบิ่งน้ำพี่น้อง เพิ่นบ่ได้ไปมื้อนี้ วานนี้เพิ่นก็เอาเห็ดมาให้แม่ป้าเลยถุงหนึ่งมีคนมาขายให้แม่ป้าเอ้ยเพิ่นว่าแม่ป้าก็เลยเห็นสาวพรว่าสันแม่ป้าก็ตื่นตั้งแต่เช้าพี่น้องโซนลูกไปไปลูกว่าไป ไปเบิ่งเห็ดว่าเห็นสาวพรเพิ่นมีคนมาขายให้เพิ่นว่าเธอนาเฮาก็มีไปก็พอได้กินไปสิแหละพี่น้องบานมาแล้ว สิแล้วพี่น้องเอ้ยความดุความหมั่นพี่น้องเพิ่นว่า อยู่ไสก็บ่อึดบ่หิวเนาะพี่น้องเนาะอาหารบ้านๆกินหยังก็บ่แพ้อาหารบ้านเฮาเด้อพี่น้อง มื้อนี้แม่ป้าก็สิชวนสะพรแกงหน่อไม้อีกแล้วเด้อพี่น้องเพราะว่าได้ทั้งเห็ดโปะไก่น้อยได้ทั้งเห็ดขาวเห็ดโบด เบิ่งอีปลาไปหาหน่อไม้ก็บ่ได้ใส่ฮอดเสื้อแขนยาวเบิ่งความมือก็ยังไม่ล้าง ไปตั้งแต่เด็กพาวพี่น้องอันนี้ก็ยังบ่ทันคน หลายๆคนไผก็ไปหาก็บ่ติไผดอกหาอยู่หากินผู้ใดก็พี่น้องเอ้ย
ยุงบ่กัดหูบ่เนาะ
เว้าพี่สังหูลุงเอ้ยแม้แต่ดากมันยังบ่เหลือเกิบแม้มันสิบ่จงไว้ให้เจ้าพุ่นละมันกินข่อยนะเจ้าเมืองข่อยบ่ได้ใส่ฮอตสุดนี่
ตา
อืมมาพี่น้องไปป่าสิเอิ้นสะพรเพิ่นมาแจกหน่อไม้ มาเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องสิเอิ้นสะพรมาปอกหน่อไม้นำกัน ทางได้เจ
อืม พี่น้อง สะพรกับแม่ป้าซอยเห็ดพี่น้อง ผู้ป้า
ฮักกระโปรงกับฮักกระเกิดกับมีนาก็ออก
ยังกระตุ่มอยู่ก็มีเลยสะพร มื้ออื่นไปเอายังได้อยู่เลยแบบมัน
เพิ่นซอยเห็ด สิซุปเห็ดบ่น้อ ป้าก็ไปหาเห็ดมาแกง
ซอยเฮ็ดหนึ่ง
มาซุป
ส่งไปปากคำหนึ่ง
แกงสีหนึ่ง
กับสะพรเพิ่น เพิ่นสิ
เฮ็ดหลายเมนูกินเนาะ
ทั้งซุปพร้อมทั้งแกงพร้อม คือสิเป็นตาแซ่บคักน้อ แกงแซ่บๆเด้อป้าเด้อ
หนึ่งกินกระแส
เออเดี๋ยวป้ากระสิแบ่งหนึ่งนำ
ว่าว่าพื้น
เลยเด้อ
ใส่เด้อมกนี่ใส่ใส่หมักพริก ใส่หัวจังไคร้ใส่ส้มติ๋วป้ามันไม่อยากเศร้า
เว้าไปเลยอีนาย เดี๋ยวว่าใส่แต่ไผอีตู้
ผักอีตูพ่อ
ไผอีตู้แล้วก็ส้มติ้วอ่ะเออคือแบบน่ะป้าว่าใส่หัวโรชิงไข่พ่อ
ส้มติ๋ว แล้วก็ ใส่หัวจังไคร้พ่อ
โอ้
ป้าก็จนไม่อยากเศร้ากิน
ป้ายังบ่เคยได้ใส่หัวชิงไข่พ่อ
ใส่รักข่อยข่อยมองอยู่เฮือน
เออ
ข่อยมองอยู่เฮือน
เออ
จนไม่อยากเศร้ากิน
คันพกมกประเภทมีเนอร์น่ะเออใส่หัวสิงไข่เฮ็ดยังบ่เคยใส่
ใส่แซ่บจนว่าแซ่บ
แม่ใบข้าวมาอันซอยเฮ็ดซอยปลาพี่น้อง จีเพิ่นมาซอยเฮ็ดซอย บ่ได้โซนเพิ่นไปเมื่อเช้านี่ ป้ายันสาพรเมื่อยโซนพี่คุณสองคนป้าคุณป้าว่ะ